กรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมา จัดประชุมเพื่อพิจารณาดำเนินการกรณีชาวเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สอด มีผลการตรวจติดเชื้อโควิดเป็นบวก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานสรุปมติในประเด็นดังนี้ ปิดช่องทางท่าข้ามธรรมชาติ และด่านพรมแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป เป็นการชั่วคราวจำนวน เจ็ด วันจนกว่าสถานการณ์ควบคุมโควิดจะดีขึ้น เพื่อจัดระเบียบการควบคุมเชื้อตามชายแดน ทั้งนี้จังหวัดตากเสนอขอปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่สองดังกล่าว ต่อสบคเพื่อพิจารณาอนุมัติ ชกรสี่ประสานผ่านช่องทาง ที บี ซี ทำหนังสือแจ้งให้ฝ่ายเมียนมาทราบกรณีการปิดช่องทางท่าข้าม และด่านพรมแดนถาวรสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง รวมทั้งด่านศุลกากรแม่สอด ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทราบ ปิดพื้นที่ชุมชนสุเหร่า มานีนะ และถุงทองในเขตชุมชนวัดหลวง โดยฝ่ายปกครองและสาธารณสุข อำเภอแม่สอด รวมทั้งการดำเนินมาตรการป้องกันโควิด ในชุมชนเสี่ยง ห้า ชุมชนได้แก่ ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ชุมชนบัวคูณ ชุมชนบ้านทุ่งในเขตเทศบาลนครแม่สอด และบ้านแม่ตาวใต้ โดยดำเนินการตั้งจุดตรวจคัดกรองในชุมชนงดกิจกรรมทางศาสนกิจ สถานศึกษาร้านค้าตลาด เพื่อลดการสัมผัสใกล้ชิดและการคัดกรองในเขตชุมชน